สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง นะครับลุงก็มาอัปเดตพอร์ตของลุงกันนะครับ จากคราวก่อนที่เราอยู่ แปดพัน กว่านะครับ วันนี้น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับ ก็อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ นะครับ ซึ่งราคาขึ้นขึ้นลงลงเนื่องจากว่าราคามีการชะลอตัว ขาลงนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ SIX ก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ IOST ลุงก็อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับสองตัวรวมกันก็ หกพัน กว่า แล้วก็มี BITKUB ที่ได้มาฟรี ห้า เหรียญนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ซึ่งราคาต่างๆ เดี๋ยวจะต้องไปดูผ่านตัวที่จะดูแนวโน้มของการขึ้นการลงหรือการเข้าการออกของเขาแต่ละตัว แล้วเราเดี๋ยวมาดูการวางแผนว่าลุงจะทำยังไงดี ถึงจะมีพอร์ตที่เป็นบวกขึ้นมาได้นะครับ ในตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ มาดูที่กราฟที่เราจะใช้ในการดูแนวโน้มนะครับ ก็จะเป็นดูจาก TradingView นะครับ ก็ถ้าเกิดใครใช้ iPad หรือใช้ตัวที่เป็นที่เป็นแพดที่เป็น Android นะครับ ก็ดูได้ผ่านตัวนี้นะครับ เป็น Android ก็เปิดเข้าไปใน TradingView นะครับสำหรับ Android ก็จะมาประมาณนี้นะครับ ตัวแรกที่โชว์ขึ้นมาคือตัว CVC ตัวนี้ลุงก็มีประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าลุงจะวางแผนยังไงนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เขาก็ยังคงกำลัง turnaround ขึ้นมานะครับ ราคาก็จะไปที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ ตัวนี้ทุนลุงอยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย หรือ ร้อย กว่าบาทนะครับ ลุงก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ราคาก็กำลังเห็นไหมครับว่าเขาลงมาตรงที่ด้านล่างนะครับ ก็คือลงมาชน กรอบด้านล่างของตัว linear regression นะครับ ก็จะค่อยสวิงกลับขึ้นไป ก็มาชนตรงนี้ก็จะค่อยสวิงกลับขึ้นไปนะครับ ราคาตอนนี้ก็จะมาที่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ ลุงก็จะรอที่ สิบเอ็ด บาท แล้วลุงก็จะ ยังไงก็ขายทิ้งนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าถ้าลุงไปดู time frame week อีกหน่อยหนึ่งเขาก็ยังคงกำลังจะ rebound นะครับ ก็คือเพิ่งมาชนตรงนี้ก็จะ rebound ขึ้นไปอีกเยอะนะครับ ราคาก็จะไปที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ถ้าดูใน time frame week นะครับ ราคาจะกลับไปที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท แต่ถ้าดู time frame day แล้วระยะสั้นของลุงลุงก็คิดว่า ราคาเขาก็น่าจะอาจจะทะลุขึ้นไป สิบสอง บาท สิบสาม บาท แต่ว่ามันต้องรอนานนะครับ ลุงรอไม่ไหว ลุงก็จะอาจจะถอนตัวออกจาก CVC ตัวนี้ออกไปนะครับ เอาไปลงทุนตัวอื่นที่มันขึ้นได้เร็วนะครับ อย่างเช่นลุงก็จะมาลงตัวแถวตัวตัว SIX นะครับที่ตอนนี้เป็นแนวโน้มพักตัวนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ขึ้นมานะครับ เดิมทีเห็นไหมครับว่าเขามาชนแถวๆนี้ก็เกือบจะชนนะครับ ก็อยู่ด้านซอด้านล่างของตัว linear regression ก็จะพอหลังจากที่มาชนแถวด้านล่างก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นมานะครับฉะนั้นลุงก็ ยังดูแลดูแนวโน้มก็ยังเป็นผลดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือกำลังจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ด้านกึ่งกลางของตัว Bollinger Band แล้วก็จะค่อยดีดตัวกลับขึ้นไปกึ่งกลาง Linear Regression แล้วก็จะขึ้นไปที่ประมาณ สิบสี่ บาทนะครับในนี้ลุงก็ดูระยะสั้นๆอยู่ประมาณนี้ลุงก็คิดว่าน่าจะได้กำไรเยอะตอนนี้ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย อยู่ที่แถวนี้นะครับ ก็ขึ้นมาแถวนี้ก็น่าจะเป็น สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน นะครับสำหรับตัว SIX ตัวเดียวนะครับ ก็จะทำให้ลุง มีพอร์ตขยายขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะครับ ฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมาเพราะนั้น ลุงก็คิดว่าลุงจะมาทำการมีการค่อยๆซึมเข้าไปแถวๆนี้นะครับ ก็ค่อยบวกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปในคลิปถัดไปหรืออาทิตย์ ถัดไปนะครับว่าลุงจะออกจาก CVC มาเข้าตัวนี้ได้หรือเปล่า ตัวที่เป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องค่อยๆเติมเงินเข้าไปนะครับ เพื่อการขยายการตอบแทนนะครับสำหรับเข้าของคริปโตนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวอื่น ถ้าเกิดจะเป็นตัวอื่นล่ะเราจะเข้าตัว IOST ดีไหมเนื่องจากว่าเป็นราคายังย่อมเยาอยู่ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เขาใกล้จะชนด้านบนสุดของเขาแล้วเนี่ย IOST ก็จะขึ้นมาชนตรงนี้เราก็จะ sideway down ลงมานะครับ ราคาก็จะดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ ลุงก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ จะเอาตัวนี้ออกดีไหมนะ เอาไปใส่ตัว SIX ดีไหมนะ ราคามันจะขึ้นไปหรือเปล่า เพราะพอร์ตทั้งหมดของตัวนี้ก็คือว่าลุงเข้าไปที่ประมาณตอนตอนที่หมื่นกว่าบาทนะครับ ตอนนี้พอร์ต ลุงส่วนใหญ่จะเข้าที่ที่ว่า IOST ก็คือ หมื่น บาทนะครับ แล้วพอมันเกินหมื่นบาท สมมติว่าเกินไป สองพัน ลุงก็ถอนออกมา สองพัน ตอนนี้ลุงก็ถอนเข้ามาคาดว่าประมาณเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับสำหรับตัว IOST ก็คิดว่าได้กำไรเยอะนะครับ ตอนนี้ก็คือมันลดลงมาเหลือแค่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับเพราะนั้นลุงก็เลยคิดว่าเอ๊ะตัวนี้น่าจะ ลุงก็คิดว่าจะน่าจะ ทำการคัดออกมานะครับ ถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นมาชนแถวๆ ศูนย์จุดเก้า แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ดูดูจังหวะนะครับว่าเขาจะวิ่งขึ้นมาด้านบนเส้นบนของตัว Bollinger Band นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ ก็ภาวนาให้เขาดีดกลับขึ้นมาที่เส้นประมาณ หนึ่ง บาท ลุงก็จะทำการ ถ้าเกิดเขาไม่ไม่มีราคาขึ้นไปต่อเนื่องลุงก็คิดว่าจะคัดออกแถวๆนี้นะครับ อย่างน้อยตัวนี้ยังไงลุงก็ยังได้กำไร เพราะว่าลุงก็ เบิกออกไปเดือนละพันสองพันเดือนละพันสองพันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วราคาเขาก็ร่วงตกลงมาเพราะนั้นลุงก็คงจะไม่รอนะครับ ลุงก็จะคัดออกไปประมาณสักใกล้ๆราคาใกล้ๆสักหนึ่งหนึ่งบาทนะครับ ก็รอดูนะครับว่าลุงจะได้คัดแถวๆหนึ่งบาทหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขาก็จะค่อยๆดีดตัวกลับขึ้นมาชน ตัว linear regression แถวๆนี้นะครับดังนั้นก็อาจจะลุงก็จะรอเอาตัวนี้ออกมาราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพัน สี่พัน กว่าบาท เพื่อไปเข้า เหรียญ SIX นะครับเพื่อมาทำกำไรต่อที่เหรียญ SIX นะครับแล้วก็ตัว Bitkub นะครับตัวเหรียญของ Bitkub ตอนนี้ก็กำลังเพิ่มขึ้นไปนะครับราคาก็กำลังดีดตัวนะครับ เนื่องจากว่าชนแถวๆตัวโซนล่างของตัว linear regression นะครับเมื่อชนตรงแถวๆนี้เขาก็จะค่อยๆ ดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ sideway ขึ้นไปที่ หก หก เจ็ด แปดร้อย บาทนะครับตอนนี้ลุงมีอยู่ ห้า เหรียญก็ลุงก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตัว ห้า เหรียญก็มีได้มาตอนประมาณ สิบสอง สิบสาม บาทต่อเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น มีแค่ ห้า เหรียญลุงก็ทิ้งไว้เยอะเลยนะครับ ก็ให้เขาค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ ห้าหกร้อย บาทนะครับ น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ราคาก็จะไปที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถดีดจากตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ราคาก็จะขึ้นไปที่ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Bitkub Coin นะครับ ตัวตัวอื่นแล้วแล้วตัวอื่นจะเป็นยังไงล่ะ ลุงจะทำยังไงดีกับตัวอื่นตัวอย่างเช่นตัว Bit Bitkub Bitcoin ตัวนี้นะครับ ตัว Bitcoin นี่ทำยังไงลุงก็มาดูนะครับว่าตอนนี้เขาก็กำลังจะดีดตัวกลับขึ้นมาแถวๆนี้บริเวณ ล้านสามนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ มาชนตรงกึ่งกลาง แล้วก็ชนตัว parabolic นะครับ แต่ประเด็นก็คือเขายังอยู่ยังยังอยู่เหนือของกึ่งกลางของ linear regression ลุงก็จะค่อยปล่อยให้เขาไปเรื่อยก่อนอย่าเพิ่งเข้านะครับ ลุงตัวนี้ลุงจะมีอยู่ประมาณสัก นิดๆหน่อยๆนะครับในในกระเป๋าใน wallet ตัวอื่นๆของลุงนะครับ ก็จะมีอยู่ สิบ หนึ่งเหรียญสองเหรียญนะครับ ก็อยู่หลายๆตัวอยู่ในหลาย ๆ กระเป๋านะครับ ลุงก็ ปล่อยเขาขึ้นไปแล้วกันนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ก็ถือว่าเขายังคงทำกำไรให้นิดหน่อยนะครับ ราคาก็เหรียญสองเหรียญนะครับดอลลาร์นะครับก็ สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทนะครับ ก็คงยังไม่เข้านะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนแรกลุงว่าจะเข้าตอนที่เขาตกลงมาที่ประมาณ สักหนึ่ง หนึ่งล้านบาทนะครับ ตอนนี้แต่ประเด็นก็คือลุงก็ดู ว่าเขาอาจจะตกลงมากว่าเดิมนะครับ ดูที่ time frame week ก่อนนะครับ time frame week ก็ประเด็นก็คือว่าเขาตอนนี้ก็คือเป็นดีดกลับนะครับ เนื่องจากว่า เขาเป็นจุดที่จะต้องดีดกลับของตัว linear regression นะครับ ตกลงมาตรงใต้ของอาทิตย์นี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าดูจากตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่ที่ดีนะครับ ถ้าท่านนักลงทุน ทั่วไปที่จะเข้าช้อนนะครับ เข้าทัพพี ตัว Bitcoin นี้เข้าได้เลยนะครับ ก็เข้าจากตัวนี้ราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปที่ประมาณ สอง ล้าน สาม ล้าน สาม ล้านบาทนะครับ ก็เป็นโอกาสจังหวะที่ดีนะครับ ก็จะดีดกลับขึ้นไป อันดับแรกก็จะไปที่ล้านสี่ก่อน แล้วก็ไปที่ล้านหกล้านแปด สองล้าน สองล้านสอง สองล้านไปเรื่อยๆจนถึง สาม ล้านกว่านะครับนั้นเดี๋ยวอันนี้ลุงก็จะพิจารณาดีอีกทีนะครับว่าจะเข้ายังไงดีนะครับ ด้วยเงินด้วยแต่พอร์ตเล็กๆน้อยๆเจ็ดแปดพันของลุงนี่แหละลุงจะเอามาจาก ตัวไหนดีนะครับ ก็อาจจะเป็นการเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเป็น time frame day ของเขานี่ก็ยังคง sideway down อย่างนี้นะครับลุงก็ยังคงไม่มั่นใจ เพราะนั้นลุงก็ปล่อยให้เขา ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่เขาจะหลังจากที่เขากลับด้านของตัว linear regression ให้เป็น sideway up ตอนนั้นนะครับลุงจะเข้านะครับลุงก็รอให้เขาค่อยๆ sideway up ไปนะครับเพราะว่าลุงไม่รีบนะครับหมายว่ามันเป็นจังหวะที่จะทำกำไรได้มากก็จริง แต่ถ้ามันยังไม่แน่นอนลุงก็ยังไม่เข้านะครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ส่วนบุคคลนะครับ ท่านอื่นจะคิดยังไงก็แล้วแต่เพราะตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่เข้าให้ น่าจะควรเข้านะครับเพราะเข้าตรงนี้ก็จะกำไรมากมายหลายเด้งค่อยๆ ปรับตัวขึ้นไปแต่ประเด็นลุงก็รอให้เขาพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์ฐานะของตัวเองนะครับอย่างแข็งแกร่งก็คือเขาจะต้อง sideway มาสักระยะจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงของตัว linear regression เป็นขาขึ้นก็ไปขึ้นที่ สองถึงสาม ล้านขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ลุงก็ยังคงเบาใจไปเล่นเล่นตัวอื่นที่เขาจะสามารถที่จะทดแทนให้ลุงได้มากกว่า เพราะนั้นก็เลยลุงตัวนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ แม้ว่าเขาจะมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับลุงก็ต้องค่อยๆดูเขาตลอดเวลานะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูแนวโน้มทั้งหมด หุ้นที่ตัวไม่ใช่หุ้นนะครับเป็นตัว Bitcoin ที่เราถือไว้ โดยมากลุงก็จะเล่นทั้งหุ้นแล้วก็เลย Bitcoin นะครับก็เลยสับสนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ มาที่ตัว ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาทนะครับ ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม กำลังกลับตัวนะก็จะกลับไปที่ สามสิบสาม บาทจุดหกศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็มีการค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ อยู่ที่กึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับแล้วก็อยู่กึ่งกลางของตัว Linear Regression ก็เป็นจุดกลับนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ราคาของ เงินบาทก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงต่ำกว่าดอลลาร์นะครับ ต่ำกว่าดอลลาร์ไปถึงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็อาจจะลงถึง สามสิบสอง บาทแค่นั้นเองนะครับ ถ้าดู time frame day นะครับเขาก็จะอยู่ในกรอบขึ้นมาอยู่ในกรอบขึ้นมาอยู่ในกรอบแล้วขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาในกรอบนะครับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ต่อต่อบาทไทยก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ มีโอกาสขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าประเด็นคือเขาก็จะ มีค่าลดลงเรื่อยๆนะครับจาก sideway down นะครับ อันนี้เราก็ไม่น่าตกใจอะไรนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็แถมเรื่อง ออยเข้าไปหน่อยนะครับ เรื่องออยนะครับออยจะเห็นว่าเขาอยู่ในโซนขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคากำลังอยู่ในโซนขาขึ้นนะครับ โซนขาขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราจะเห็น เก้าสิบ กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ เราจะเห็น เก้าสิบ ดอลลาร์กว่าต่อบาร์เรลนะครับ เขาก็จะขึ้นไปแล้วเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ ตอนนี้ก็จะคงเป็นขาขึ้นนะครับ ช่วงนี้วันนี้ก็มีค่าน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันเบนซินขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็ใครจะใครจะไปคิดว่า อี ยี่สิบ จะขึ้นไป สามสิบ กว่าบาท สามสิบสาม สามสิบสี่ บาท โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ อ่าเขาก็จะขึ้นไปอยู่ประมาณสักประมาณอีก สอง เดือนนะครับ ราคาก็จะร่วงมานะครับ ขึ้นไปอีกประมาณ สอง เดือนราคาก็จะร่วงลงมานะครับ แล้วก็ sideway down ลงมา เพราะว่าเขาขึ้นไปสูงสุดนะครับ แต่ขอบด้านบนก็จะร่วงลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ราคาก็เป็นขาขึ้นนะครับ ก็เล่นหุ้นที่เป็นเกี่ยวกับน้ำมันได้นะครับ ส่วนคอยเราก็ยังคงระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งแถมให้ครับราคาทองนะครับ ราคาทอง ตอนนี้ก็ยังคงเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาก็ร่วงลงมาแถวนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเป็นจุดที่น่าจะรับนะครับ รับเข้าไว้นะครับ ราคาทองพอเข้ามารับตรงนี้ก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ราคาทองก็จะขึ้นไปอีกประมาณ พันแปดพันเก้านะครับ ไปที่พันเก้านะครับ ราคาทองตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ก็จะวิ่งขึ้นไปที่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับเร็วนี้ก็จะขึ้นไป สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ดูแนวโน้มแล้วนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไป สำหรับราคาทองนะครับ ก็จะไหลขึ้นไปชนด้านบน แล้วก็จะไหลกลับลงมา ก่อนก่อนที่จะขึ้นไปก็อีกนานนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ได้ประมาณสักเดือน สอง เดือนนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาทองราคา ดูที่เห็นก็จะเห็นมีราคาทองมีราคาน้ำมันนะครับที่เป็น sideway up ส่วน sideway down ก็จะเป็นราคาค่าเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราดูจากทั้งหมดมาแล้วนะครับ ก็เอาดูเหรียญเยนต่อบาทแล้วกันนะครับ เยนต่อบาทนี้เป็น sideway down นะครับ ก็คือว่าราคาค่าเงินของ เงินบาท เงินบาทกับเงินเยนนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วก็จะราคา sideway down นะครับ เพราะฉะนั้น บาทเราก็จะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ เยนก็จะอ่อนค่าลงนะครับ ดูแนวโน้มแล้วก็ ราคาเงินบาทก็เยนก็จะตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเงิน Japan กับเงินบาทไทยก็ อาจจะต้อง ตัดสินใจที่ไปเล่นเงินดอลลาร์ดีกว่านะครับ เพราะว่าเงินเยนกับเงินบาท มีโอกาสลงนะครับในราคาก็จะลงมาเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเห็นราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดสองเจ็ด เยนต่อบาทไทยนะครับมาก็คือตัวนี้ก็คือเป็นเป็นดอลลาร์นะครับ มันจะเป็น ศูนย์จุดสอง ของดอลลาร์นะครับ แล้วก็แปลงเป็นเงินเยนอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เงินไทยนั้นแข็งกว่านะครับสำหรับตัวเงินเยนกับเงินบาทนะครับ ดูทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีหุ้นนิดหน่อยก็ดูที่หุ้นของปตทหน่อยแล้วกันครับไหนๆก็ราคาเนี่ยก็หุ้นปตทก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปชนด้านบนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับ แล้วสุดท้ายก็จะไหลลงมานะครับ นั่นแสดงว่าราคาของน้ำมัน ส่วนใหญ่ก็มีโอกาสที่จะไหลลงมา อันนี้เป็นผลประกอบการภายในประเทศไทยนะครับ ก็คือว่าการทำงานของปตทแล้วก็สะท้อนมาเป็นราคาของหุ้นบาทของหุ้นไทยนะครับ หุ้นนิดหนึ่งนะครับ อันนี้วันนี้ลุงก็ใจดีครับ ไปดูหลายอย่างนิดหนึ่งนะครับ นอกจากที่จะดูคริปโตของ ของเราเองนะครับ ตัวที่สำคัญก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ของลุงที่ลุงกำลังรออยู่นะครับ ให้เขาดีดตัวขึ้นไปที่ สิบหก สิบเจ็ด บาทนะครับนะครับสำหรับตัว SIX เหรียญ SIX นะครับ ถ้าเกิดยังไงลุงก็จะเชียร์ตัวนี้นะครับ หมายว่าถ้าเกิดถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นเหรียญ SIX เท่านั้นนะครับ ลุงก็เชียร์เหรียญ SIX นะครับ เพราะว่ามีสัญญาณการกลับตัว rebound ของราคานั้นเป็นที่แน่นอนนะครับ ว่าจะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด บาท ลุงก็รออยู่นะครับ ก็รอให้เขาวิ่งขึ้นไปนะครับประเด็นก็คือลุงจะรอตัว IOST ให้ไปที่ประมาณ หนึ่ง บาท ลงลุงก็จะ cut ออกมานะครับ เราก็รอ CVC ให้ไปที่ สิบสอง บาท สิบเอ็ด บาท ลุงก็จะ cut ออกมาเพื่อมาเข้าตัว SIX เพื่อค่อยๆเสริมสร้าง พอร์ตของลุงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าพอร์ตของลุงจะเป็นยังไงนะครับเมื่อว่าเรามาดูประมาณนี้นะครับ ก็จะย้อนกลับไปที่ตัว ก็จะย้อนกลับมาที่พอร์ตของลุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ครับ สี่ บาทนะครับก็ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนั้นก็ขึ้นไปเกือบ เก้าพัน นะครับ ตอนนี้ก็ลงมา แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ จากตรงนี้ลุงก็จะขาย CVC นะครับ ขาย บี ซี เอช บี ซี เอช ที่เล่นเกมนะครับ แล้วก็เอามารวมขาย IOST เอามารวมเป็น SIX ตัวเดียวนะครับ น่าจะราคาอยู่ประมาณ เอา สอง สาม ตัวนี้ขายออกมาแล้วก็มาซื้อใน SIX ก็ราคาก็น่าจะประมาณ ประมาณ หมื่นบาทได้นะครับ พอถึงหมื่นบาทลุงก็ ถ้าเกินหมื่นบาทลุงก็ขายทำกำไรนะครับเก็บตรงนั้นมาใช้งานปกตินะครับ ในระหว่างนี้ลุงก็เก็บขวดนะครับเราก็สะสมเงินนะครับ เก็บขวดขายนะครับ เพื่อ เอาไปใส่ในพอร์ต ก็รอให้พอร์ตขยายตัวขึ้นไปนะครับนักลงทุนก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ ขยับขยายขึ้นได้ยังไงนะครับสำหรับพอร์ตของลุงนะครับ ลุงก็มีแนวลงทุนประมาณนี้ก็เอามาสะสมเข้าไว้นะครับ นอกจากลุงสะสมตรงนี้เสร็จลุงก็ซื้อสลากออมสินด้วยนะครับ สลากออมสินลุงก็อยู่ที่ประมาณ แปด แปดพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทนะครับ รวมตัวนี้ก็เป็นหมื่นกว่าบาทนะครับสองอันก็หมื่นกว่าบาทก็ค่อยๆสะสมกันไปนะครับก็ลุงก็มีเงินอยู่แค่นี้นะครับหมื่นกว่าบาทนะครับก็ค่อยๆสะสมไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับฉะนั้นก็เราต้องอดออมเอานะครับ ต้องมีการรักษาการอดออมนะครับ ลุงก็เล่าให้ฟังเฉยๆท่านก็พิจารณาดูแล้วกันว่านะครับ ว่าทำยังไงให้ร่ำรวยรวดเร็วกว่า นี่ก็เป็นแนวทางการอดออมของแต่ละบุคคลนะครับ ก็เป็น แนวทางของใครของมันนะครับจะว่าให้กันหรือว่าจะโทษกันก็ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามีตัวอย่างให้ดูให้เห็นนะครับ ว่าเราต้องมีการอดออมนะครับยังไงซะเราต้องอดวันนี้เพื่อกินในวันหน้านะครับหรือต้องใช้จ่ายในวันหน้าอีกเยอะต้องใจแข็งนะครับในการอดออมนะครับ วันนี้ก็ลุงก็ยังคงยืนยันตัว SIX นะครับสำหรับตัวคริปโตนะครับว่า SIX ตัวนี้กำลังจะมานะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากดู SIX ไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปยังไงนะครับ ยังไงอย่าลืมฝาก สมัครสมาชิกของ Channel นี้ไว้ด้วยนะครับ ก็มีลิงก์ให้สมัครสมาชิกนะครับ ก็เสียค่าสมาชิกรายเดือนอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทหรือ สามสิบ บาทนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยพอร์ตของลุงให้ขยายโตๆขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า ในคลิปถัดไปนั้นพอร์ตของลุงจะเป็นหลักกี่บาทนะครับ จะลงมาที่ หกพัน หรือจะขึ้นไปที่ หมื่นหนึ่ง ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดลิงก์แล้ว รอรับชมในคลิปถัดไป ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้พบกันได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็มาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ